เส้นทางการเดินที่วัดเขื่อนจุฬาภรณ์เป็นทางเดินป่า แต่ทางก็โล่งทางก็สะอาดดี ชมธรรมชาติไป วัดเขื่อนจุฬาภรณ์ก็มาในทางในอะไรก็จะเห็นกุฏิพระครับ มันจะมีอยู่สองฝั่งเมื่อกี้ ถ้าเดินมาไม่ไกลนะ จะมีอยู่สองฝั่ง กุฏิพระจะมีสองฝั่ง เดินมาไม่ไกลหรอก <coughs> ปลายทางไม่รู้เป็นไง แต่ว่าก็น่าจะเดินไกลเหมือนกัน ดูทรงแล้ว เยี่ยมชมกุฏิ กุฏิวัดเขื่อน เจออีกแล้วกุฏิ อ๋อ เห็นไหม สามหลัง